ใครที่เจ้าชู้เนี่ยระวังไม้อวบน้ำต้นนี้ให้ดีเลยนะครับ กับ Succulent of the Day วันนี้เนี่ยพามารู้จักกับ Ceiba speciosa นะครับหรือที่คนไทยเรียกกันว่า ไหมจุลีหรือว่างิ้วชมพูนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเขากันดีกว่านะครับ เจ้า Ceiba speciosa ต้นนี้เนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อาร์เจนตินา ปารากวัย บราซิลนะครับ ซึ่งพอมาปลูกเลี้ยงในบ้านเราเนี่ยก็ปลูกเลี้ยงได้ง่ายนะทุกคน ผมก็ปลูกเลี้ยงลงดินไปเลยนี่แหละ ฟอร์มต้นเขาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่แบบพอโตแล้วเนี่ยจะอวบอ้วนนะครับ แล้วก็ มีผิวที่สวยงามด้วยนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูผิวของเขากันบ้างดีกว่านะครับ ผิวเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ เป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็จะเห็นรอยปริแตกนะ ช่วงที่เขาแบบเริ่มเจริญเติบโต โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับ จะเห็นรอยปริแตกที่สวยงามเลยแหละทุกคน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นงิ้วชมพูใช่ไหม เขาจะมีหนามด้วยนะ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีหนามที่แตกต่างกันไป อย่างต้นที่ผมมีเนี่ยก็เป็นต้นที่มีหนามเยอะนะทุกคน หนามเนี่ยเขาจะกระจายเต็มต้นเลยนะครับ แน่นอนว่าคนเจ้าชู้เนี่ยไม่ชอบแน่นอนนะครับ กับต้นนี้นะ พอถึงช่วงที่เขาเริ่มที่จะทิ้งใบนะครับ เขาก็จะผลิดอกออกมา ซึ่งดอกของเขาเนี่ยก็มีสีที่สวยมากเลยนะทุกคน มีดอกสีชมพูตามชื่อเขาเลยงิ้วชมพูนั่นเองนะ แล้วก็ต้นที่บ้านผมเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยต้นเขาอาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่อ้วนกลมนะครับ เพราะว่าผมปลูกเลี้ยงไว้ในที่มันค่อนข้างร่มนะทำให้ต้นเขาเนี่ยสูงชะลูดไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะสูงประมาณสัก 5-6 เมตรเลยนะทุกคน แต่ความสวยของเขาเนี่ยแน่นอนว่าตรงผิวเขาเนี่ยก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับ ทิ่มเมื่อกี้ อันว่าถ้าเกิดชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับ ยังไงฝากติดตาม Kitti's Nursery ด้วยนะ บ๊ายบาย